สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมนี่อยู่ในช่องไททัน Channel นะครับผม มันเป็นอะไรเนี่ย ตัวผู้เป็นอะไรครับท่านผู้ชมถ้ายังจำกันได้นะครับชื่อจอห์นนี่นะครับผม ดูมันนี่มันเป็นอะไรอ่ะ ท่านผู้ชมมันเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยมันมองกล้องใหญ่เลยอ่ะท่านผู้ชมดูดิ ท่านผู้ชมดูดิ ดูดิ ดูมันดิ ท่านผู้ชมมันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรผมไม่รู้อ่ะสงักสงอย หิวข้าว หายใจอยู่ป่ะเนี่ย อ๋อ อ้าวนึกอ๋อมันจะหลับเพิ่งตื่นนะดิ มานี่เลย เดี๋ยวได้ผู้ชมดูไข่อันใหญ่ เห็นนะคะว่าไข่มันจะใหญ่มาก ก็ใหญ่พอสมควรเนาะแฮมสเตอร์ แล้วจอนนี่ ไข่เขาแบบ เขากลัวเขาก็เลยไข่โด่งๆแบบนี้นะครับผมที่มาเอาตัวเมียมาด้วยก็ขออภัยแล้วกันนะครับผมมันต้องอยู่กับลูก มันต้องอยู่กับลูกนะครับผมแอบ spoil นิดนึง ไม่รู้จะ spoil เรื่องอะไร นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง แฮมสเตอร์เนี่ยมันเป็นแมวชัดๆปกติแมวอ่ะเวลามันตกจากที่สูงมันต้องเอาขาลงใช่ไหมครับใช่ขาลงแล้วมันแบบเดี๋ยวผมเอาทำให้ดูนะ ดูให้นะ อ่ะ เดี๋ยวหันให้เดี๋ยวทำให้ดูนะครับท่านผู้ชม ด้วยนี่อันนี้นะครับผม เอ้ยตก นี่ เดี๋ยวผม จะทำแบบนี้นะครับผม แล้วก็ ผมก็จะเอาอันนี้สอดเข้าไป แล้วให้แฮมสเตอร์มันมาอยู่นี่ เดี๋ยวผมจะเรียกดึงดังความสนใจมันมาก่อนนะครับ มานี่มา มันเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยอย่าสงักสงอยอย่างง่วงนอนแฮมสเตอร์ ผมรู้ อันเนี้ยใช่ปะอันเนี้ย ที่ผมรู้มาเนี่ยเพราะว่าผมแบบ อะไรนะผมเห็น ตัวลูกตัวหนึ่งเนี่ยมันทำให้ผมดูมันตกจากไม่สูงอันนี้ไม่สูงมากนะมันตกลงมามันเอาขาลงครับผม แล้วเนี่ยอันนี้ผมเอาสูงประมาณชั้น2ลง ชั้น2นะครับผมลงมาขาลงครับผม ขาลง ถ้าเป็นแมวเนี่ยมันเจ็บไหม ก็ไม่น่าเจ็บน่าจะรู้สึก คันๆมั้ง ก็อันนี้เป็น EP แรกแล้วกันเนาะในการทดลองสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงนี้ก่อนแล้วเราจะเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเราจะเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้า กับจอห์นนี่นะครับ บาย บาย